ได้เวลากินแล้วครับท่านผู้ชม แต่ว่ากินข้าวเสร็จไม่บอกว่ากินกับอะไร หลังจากกินข้าวเสร็จมาดูกันว่าเขาเอาอะไรมาให้ผมกิน <laughs> อ้าว นี่มันคุ้นๆเลยนะครับเนี่ย รูปทรงแบบนี้ เปิดดูก่อนครับ ขนมอะไรเอ่ย ขนมไทย โอ้ ขนมตาล นี่ แต่ว่าไม่ใช่ขนมตาลที่ทำจากแป้งนะ นี่เอากล้องมาดูใกล้ๆสิ โอ้ ข้าวเหนียว ที่บ้านแม่พี่สาวเขาทำให้กินอยู่ แต่ว่ามันนานหลายสิบปีแล้ว วันนี้เพิ่งมีน้องสาวเอามาให้กินนะครับ นี่เขาห่อเป็นลักษณะเป็นเหมือนห่อข้าวต้มนะครับ เขาใช้ข้าวเหนียวคลุกกับเนื้อตาลสุกนะครับ พอคลุกกับเนื้อตาลสุกแล้วก็ห่อนะครับ โดยเอามะพร้าวเนี่ยขูดมะพร้าวโปรยหน่อยนึง เสร็จแล้วก็ห่อแล้วก็ไปนึ่งครับ ก็จะได้เป็นลักษณะเหมือนคล้ายกับนึ่งขนมตาลนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้นึ่งเป็นข้าวเหนียว แล้วมันก็จะมีเป็นลักษณะเป็นเม็ดข้าวเหนียว มันจะหอมครับ หอมเนื้อตาลสุก แต่คิดว่าตามตลาดเนี่ยอาจจะหาซื้อกินยาก ถ้าใครมีต้นตาลอยู่แล้วก็มีลูกตาลสุก ลองห่อดูนะครับ ถ้าใครสงสัยว่าเขาทำยังไงกัน ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ แล้วถ้าทักมาผมจะไปถ่ายทำวิธีการห่อมาให้ท่านผู้ชมได้รับชม หอมครับท่านผู้ชม เนื้อขนมเนี่ย มันเหนียวครับ เหนียวเหนียวกำลังพอดีพอดี ทำแบบนี้ก็จะง่ายกว่าการทำเป็นแป้งข้าวเจ้านะครับ เพราะแป้งต้องไปตำแป้งเนาะ แบบนี้เอาแค่เอาข้าวเหนียวเนี่ย ไปคลุกกับเนื้อตาลสุกนะครับ เดี๋ยววันหลังมีเวลาจะไปถ่ายทำกระบวนการมาให้ท่านผู้ชมได้รับชม ใครอยากชมยกมือขึ้น ขออนุญาตกินแล้วครับ สวัสดีครับ